ค่ะ
มันมันชัดแล้วว่ามันจะเกิด recession เอาตรงๆ ก็ลด ศูนย์จุดห้า แล้วเขาก็รับปากเป็นมั่นเป็นเหมาะว่าจะดูแลเศรษฐกิจนะ อย่าไปกลัวจนเกินเหตุนะ มันยังไม่ได้มีอะไร ซึ่งผมว่ามันน่ากลัว มันแปลว่ามันมี something แล้วอ่ะ เขาเลยต้องรีบลดดอกเบี้ย ก็แปลว่าอย่างน้อยมันก็ต้องมี recession สองจากในสี่เนี่ยลด ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วเกิดเป็น bubble แตกทั้งคู่เลย ก็คือตอน dot com กับตอนแฮมเบอร์เกอร์ ก็ต้องขายก่อน ขายพวก Mag เซเว่น น่ะ เปลี่ยนจาก soft จะเป็น hard เนี่ย เราจะ hard ขนาดไหน ต้องตามลุ้นกัน แต่เขาลางไม่ดี
ทำไมหุ้นยังตกคะพี่ปิง
อย่างแรกต้องบอกก่อนว่าไม่ได้ตามที่คาดหมายเอาไว้ <laughs> นะครับ คือผมเชื่อว่า โอ้โห หลายไออย่าง Goldman Sachs ก็ผิดละ เมื่อ เมื่อ เมื่อสองสามวันก่อนก็ออกยังออก paper ยืนยันนั่งยันนอนยันอยู่ว่า FED จะลดประมาณ ศูนย์จุดสองห้า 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 สามครั้ง
ค่ะ
นะครับ อ่า ก็ผมว่าน้อยคนที่จะคิดว่า FED จะลด ศูนย์จุดห้า อาจจะมี เจ พี Morgan กับ Citigroup ที่ยืนยันไว้อย่างนั้นนะครับ
อืมแต่เราก็เห็น FED
ทีนี้ต้องไป
เห็นเห็นทาง Fed Watch ทู มันให้เปอร์เซ็นต์ตั้งประมาณหกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
อ่า ทำไม ยู อี ดี ซี เอ็ม อี Fed Watch เนี่ยเขาถึงได้เขาถึงได้มี swap rate ออกมาเป็นแบบนั้นเนี่ย เพราะว่าค่ำคืนเมื่อวันศุกร์วันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ย ปรากฏว่าคุณนิกทิมิลอสเนี่ยเขาไปเขียนไปบทความ คือนิกทิมิลอสเขาเป็น Chief Economist ของ Wall Street Journal นะครับ แล้วเขาก็ไปเขียนบทความว่ามันมีความเป็นไปได้ที่ FED จะลดดอกเบี้ย ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ กรรมการ แต่ว่าเขาไม่ได้ถึงขนาดฟันธงนะ
ค่ะ
เขาไม่ได้ถึงขนาดแบบว่าหูมาแน่อะไรอย่างเงี้ย มันไม่ได้เหมือนตอนที่ FED ขึ้นดอกเบี้ยเยอะๆ แล้วเขาฟันธงแล้วถูกไง อันนี้เขาก็ประมาณว่า เอ้ย กรรมการโดยบางส่วนอ่ะ เขามองว่า ทิศทางตัวเลขเนี่ยมันเริ่มชะลอแล้ว แล้วเวลา เวลาในการ เวลาในจำนวนครั้งในการลดดอกเบี้ยมันไม่ได้เยอะจากนี้ใน ในปีนี้ ในเมื่อมองว่า terminal rate เนี่ยมันอาจจะอยู่แถวๆ สาม สามจุดห้า อะไรก็แล้วแต่ เปอร์เซ็นต์อะไรก็แล้วแต่สุดหมุดหมายปลายทางของดอกเบี้ยครับ อ่า ถ้าเริ่มลดจากน้อยๆไปก่อนเนี่ย มันเป็นการเปลืองเวลา เพราะเศรษฐกิจมันเริ่มชะลอไง ทำไมไม่ลดเยอะๆ เพื่อกระตุ้นตัวเลขไปเลย พื้นที่ในการลงมันเยอะอยู่แล้วนี่ คุณจะไปค่อยๆลงทำไม มันสู้ก็กระตุ้นไปเลยดีกว่า มันเหมือนแบบจัดหนักไปก่อนน่ะ คุณกีตาร์ เออ ทำไปเยอะๆก่อน เดี๋ยวค่อยไปผ่อนเครื่องทีหลัง เร่งเครื่องก่อน แล้วค่อยผ่อน ไม่ใช่ว่าค่อยๆผ่อนไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันจะไม่ทันการ อ่ะ เขา เขาประมาณนั้นนะ เพราะฉะนั้นคุณนิกทิมิลอสเขาก็เลย เขียนบทความนี้ออกมาเนี่ยไอตอนนั้นแหละทุกคนมันเลยตื่นกัน เพราะว่าเขามองว่า Nick Timiraos กับ Wall Street Journal อ่ะมันเป็น insight สายตรงมาจาก FED เออคือคือขึ้นชื่ออ่ะ มันเหมือนแบบทุกคนต้องมีสื่ออยู่ในมืออย่างเช่นปิงปิงอาจจะมี Trader by KP เป็นสื่อที่ลิงก์กันอยู่ในมือมีอะไรส่งข่าวก่อน เดี๋ยวบิ๊กป้อมนะ
ค่ะ
เดี๋ยวอะไรเงี้ย <laughs> insight เออส่งข่าวให้ก่อนรู้ฉันรู้
อ๋อที่บอกว่าเป็นเป็น whisperer
เออคือมันจะมีสื่อสายตรง
เป็นผู้ FED
อ่า เออคือผมว่า Wall Street Journal คือเขาขึ้นชื่อแล้ว เขาเคยถึงขนาดแบบว่าวิววิว Goldman Sachs อย่างหนึ่งใช่ไหม Wall Street Journal พอออกมาปุ๊บอย่างเงี้ย Goldman Sachs แม่งต้องเปลี่ยนข้ามคืนอ่ะ คือทุกคนยอมรับอ่ะมันก็เลยเกิดเหตุการณ์ในตัว ซี เอ็ม อี Fed Watch ว่าเอ้ยจากตอนแรกที่คนไม่ค่อยคิดว่าเขาจะลดดอกเบี้ย ห้าสิบ basis point เนี่ย ตอนนั้นแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เองนะ โอกาสนะ พริบตาเดียวปุ่มเท่าตัวเลยเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้เป็นที่มาแล้วก็แม่นจริงๆ เออผมก็ผมก็อ่านนิกทีมิลอสเขาก็ไม่ได้แบบฟันธงนะ แต่แต่ทุกแต่มันรู้แล้วอ่ะ คุณอย่าไปคิด ศูนย์จุดสองห้า แล้ว โอกาสมันน้อยลิบหลีเลย เพราะว่าคนนี้นานๆเขาจะมาทีนะฮะอ่ะทีนี้พอมาเสร็จปุ๊บก็แล้วแล้วเป็นยังไงลด ศูนย์จุดห้า นะฮะ ก็อย่างที่คิดเลย คือเขากะเล่นก่อนสังเกตป่ะว่าเขาวางเป้าสิ้นปีนี้ไว้แค่ สี่จุดสี่ สี่จุดสี่ ก็แปลว่าลดจาก ห้าจุดสี่ ลดไป หนึ่งเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
คือต้องเข้าใจก่อนนะว่ากรอบอ่ะมันมี up เอ่อพวก เอ่อ lower band กับ upper band กรอบล่างกรอบบนใช่ไหมมันมี ห้าจุดสองห้า กับ ห้า อ้าว สี่ ขออภัย ห้าจุดสองห้า กับ ห้าจุดห้า ฉะนั้นแล้วอ่ะเขาก็เลยจะจิ้มกันตรงกลางประมาณสัก สี่ สี่จุดสี่ โอเคนะ โอเคนะ อ่ะ ห้าจุดสี่ นั้น ห้าจุดสี่ เนี่ยแหละคือสิ่งที่เขาอ้างอิงกันปัจจุบัน แล้วเขาบอกว่าหมุดหมายปลายทางสิ้นปีนี้มันคือ สี่จุดสี่ แปลว่าปีนี้ขอลดสักหนึ่ง สังเกตป่ะ แล้วนี่เขาเล่นลด ศูนย์จุดห้า ก่อนเลยไง แล้วเดี๋ยวค่อยไปแผ่ว
ครั้งละ ศูนย์จุดสองห้า อีกสอง
เออ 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 ได้คิดนะ แล้ว แล้วถามว่าปีหน้าเนี่ย มองเท่าไหร่นะ ปีหน้าเนี่ยก็มอง สามจุดสี่ แปลว่าปีหน้าเอาแค่หนึ่ง อีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เอง อีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ การประชุมมี แปด ครั้งก็แปลว่าอะไร ก็เดี๋ยวปีหน้าก็จะยิ่งแผ่ว สองครั้ง ประชุม สองครั้งลดทีละ ศูนย์จุดสองห้า เออ มัน มันกำลังจะสะท้อนว่าเขากำลังจะเล่นหนักก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากัน แบบนี้ไม่ดี
เล่นหนักก่อนแปลว่ากลัว
ถูกป่ะ
recession หรือว่าทำไมต้องจัด
ไม่รู้ ผมว่าแปลว่าเขาเห็นตัวเลขบางอย่างนะ ผมว่ามันเกิดอาการการไม่สบายใจ จริงๆแล้วมันก็น่า น่ากังวลอยู่ เศรษฐกิจตัวเลขอเมริกาโดยเฉพาะตัวเลขการจ้างงานมันน่ากังวลมาตลอดอยู่แล้ว ตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรอ่ะ คุณกีตาร์มัน เราอาจจะบอกว่า เฮ้ย เห็นมันรายงานเดือนละ สองแสน ตำแหน่งใช่ปะ สองแสน สองแสน ตำแหน่งอะไรเงี้ย เพิ่มขึ้น สองแสน ตำแหน่ง ปรากฏว่าพอเขามีการทบทวนตอนเดือนสิงหานะ ทบทวนปุ๊บเนี่ย มันเกินมา แปดแสน ตำแหน่ง
ค่ะ
แปลว่าอะไร แปลว่ามันเกินมาทุกๆเดือนเฉลี่ยแล้วเดือนละ หนึ่งแสน เห็นไหมล่าอย่างเช่นเดือนล่าสุดก็ปรับ รายงานไปเมื่อตอนต้นกันยาเขาก็มีการปรับอีกปรับย้อนหลังอีกหายไปอีก แปดหมื่น เก้าหมื่น นะ ก็พูดง่ายๆคือรายงานออกมา สองแสน มันหายไปประมาณแสนหนึ่งของจริงไงจริงแล้วมันเหลือแค่แสนเดียวคุณจะสังเกตได้เลยว่าเจพาวเขาก็ตอนให้สัมภาษณ์เขาบอกว่าอะไรก็เออการจ้างงานเรายังดูแข็งแกร่งนะเฉลี่ยแล้วสามเดือนที่ผ่านมาเพิ่มขึ้นเดือนละแสนเฮ้ยมันดีตรงไหน ที่ผ่านมามันไม่ได้เป็นแบบนี้
ค่ะ
ใช่ไหมฮะคือคือมันมีสัญญาณที่ผมว่าเขาเริ่มเห็นแล้วแหละว่าตัวเลขมัน มันแหม่งแม่งมันไม่ดีแล้วจะสังเกตว่ารอบนี้เขาก็ไม่ได้พูดมากไม่พูดพร่ำทำเพลงเยอะ นะครับเขาก็โอเคเงินเฟ้อก็ลงมาถึงเป้าหมายแล้วนะแล้วเขาก็ทำแบบนี้เพื่อให้ยังคงรักษาระดับการจ้างงานไว้ให้ดี ทำแบบนี้เพื่อรักษาการจ้างงานก็แปลว่าการจ้างงานปัจจุบันมันมีสัญญาณว่าจะไม่ดีไง อันนี้ผมว่าไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ เออ ก็โดยสรุปแล้ว ก็ลด ศูนย์จุดห้า แล้วเขาก็รับปากเป็นมั่นเป็นเหมาะว่าจะดูแลเศรษฐกิจนะอย่าไปกลัวจนเกินเหตุนะมันยังไม่ได้มีอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ ก็ก็อย่าไปกลัวจนเกินเหตุ อ่า ซึ่งผมว่ามันน่ากลัว <laughs> ยิ่งพูดแบบนี้ยิ่งน่ากลัว นะครับ
แล้วพี่ปิ๊กมองว่าถ้าเป็น action หลังจากนี้นะคะเขาบอกว่าเขาจะลด อีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็จริงนะคะ มันจะมีโอกาสเป็นอย่างนั้นได้หรือเปล่านะคะ เพราะว่า dot plot จริงๆอ่ะมันถูกปรับมาเรื่อยๆนะคะ คือบอกว่าจะลดกี่ครั้งเนี่ย คือสุดท้ายมันไม่ค่อยเป็นไปตามนั้น ยิ่งสัญญาณเปิดมาเจอแดงแบบนี้น่ากลัว
ใช่ ใช่คือผมว่าก็ เอ่อมันก็จะเป็นอย่างนั้นแหละ <laughs> คุณกีตาร์ตามนั้นเลย
ล่าสุดใน Citigroup บอกว่ารอบหน้าเนี่ยอาจจะเจอ ศูนย์จุดห้า นะคะ ก็ก็ forecast เร็วมากเลยนะค่ะ
ก็ออสซิตี้กรุ๊ปมองไว้อยู่แล้วเขามองไว้เดิมก็คือ ตั้งแต่ตั้งแต่เป็นสาวเป็นนางเอาไม่ใช่เขาเริ่มมองตั้งแต่เมื่อไหร่วะ ตั้งแต่ที่ตัวเลขการจ้างงานตอนต้นเดือนสิงหา ออกมาแล้วไม่ดีอ่ะตอนนั้นอ่ะตอนนั้นเลยนะที่อัตราการว่างงานอยู่ดี
ค่ะ
เอ่อ สี่เปอร์เซ็นต์ มั้งแล้วโดดขึ้นมาเป็น สี่จุดสาม เนี่ยนะฮะแล้วอัตราการว่างงานก็ฮวบลงมาเนี่ย Citigroup กับ เจ พี Morgan ก็ออกมาพูดเหมือนกันว่ากันยายนนี้เจอแน่ ศูนย์จุดห้า พฤศจิกอีก ศูนย์จุดห้า แล้วก็ธันวาอีก ศูนย์จุดสองห้า โอเคไหมเออเพราะฉะนั้นอันนี้อันนี้ เจ Citigroup เขาแค่แค่ยืนยันคำเดิม นี่กลับมาว่า มันมีโอกาสไหมที่จะเอ่อ Fed dot plot เนี่ยไอ้ dot plot เนี่ยมันเดี๋ยวก็ error อีกเนี่ยก็เป็นไปได้สูง ต้องเข้าใจก่อนนะฮะเป็นไปได้สูง จากเดิมที่บอกว่าจะลดแค่ครั้งเดียวปีนี้ ก็กลายเป็นอะไรก็ไม่รู้ใช่ป่ะมันน่ากลัวนะ เออจากเดิมคือคือแน่นอนอ่ะเขารู้อยู่แล้วว่าเงินเฟ้อมันกำลังหล่นหล่นลงมา แล้วอยู่ดีๆอ่ะคุณปรับเป้าอ่ะที่จะลดจากปีนี้ ศูนย์จุดสองห้า แค่เมื่อตอนเดือนมิถุนายนเอง ผ่านมาสามเดือนเนี่ยคุณเปลี่ยนใจจาก ศูนย์จุดสองห้า เป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ คุณต้องเห็นอะไรแล้วแหละ ซึ่งอันเนี้ยไอ้เนี้ยแหละไอ้ไอ้ไอ้ข้อสงสัยเนี่ยแหละคือสิ่งที่น่ากลัวมากๆเลยรู้ไหม
อืม
เพราะว่าถ้าเกิดคุณทำแบบนี้เท่ากับคุณกำลังส่งสัญญาณให้ทุกคนน่ะกลัว มันคือมันเป็นข้อสงสัยไงสามเดือนมันมีอะไรมาเปลี่ยนใจขนาดเนี้ย
ค่ะ
เขียนไหมครับก็น่ากังวลเอาตรงๆเลยมันต้องมีแล้วถ้าย้อนยิ่งย้อนกลับไปในอดีตอ่ะยิ่งน่ากังวล นะคือตั้งแต่ผมเกิดมาเนี่ยนะฮะ FED เนี่ยมีรอบของการลดดอกเบี้ยเนี่ยอยู่ราวๆประมาณสิบรอบ สิบรอบด้วยกันนะฮะ ในสิบรอบเนี่ยนะครับปรากฏว่า มีเรื่องเกิดขึ้นหลังจากลดดอกเบี้ยเนี่ยอยู่ประมาณสี่ สี่ สี่รอบ โอเคไหมฮะมีเรื่องหลังจากลดดอกเบี้ยนะอยู่ประมาณสี่รอบนะมีเรื่องในที่นี้คืออะไรเศรษฐกิจถดถอยเกิด recession มีปีอะไรบ้างมีตอนปีเก้าสิบตอนผมสิบขวบ มีตอนปีสองพันหนึ่งตอนผมยี่สิบเอ็ดขวบ มีตอนปีสองพันเจ็ด อ่าตอนผมยี่สิบเจ็ดขวบ นะแล้วก็มีตอนปีสองพันยี่สิบตอนผมสี่สิบขวบ นะฮะมีสรุปนะ
ครบเลย ครบ subprime โควิด
สรุปแล้วมีสิบขวบยี่สิบเอ็ดขวบยี่สิบเจ็ดขวบแล้วก็สี่สิบขวบคือลดลดสี่ครั้งเนี่ยมันเกิดเป็น recession แล้ว ที่น่าสนใจก็คือสามจากในสี่เนี่ย มันลดครั้งแรกเนี่ย ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ประมาณสองจากในสี่ สองจากในสี่ สองจากในสี่เนี่ยลด ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วเกิดเป็น บับเบิ้ลแตกทั้งคู่เลยก็คือตอน ดอท คอม กับตอนแฮมเบอร์เกอร์
ค่ะ
แปลว่าแปลว่าการลดดอกเบี้ยเนี่ยในสิบครั้งมีสี่ครั้งมี recession อีกหกครั้งไม่มีอะไร อ่ะ หกครั้งเนี่ยไม่มีอะไรแต่ในหกครั้งสามครั้งคือเศรษฐกิจดีนะหุ้นพุ่งอะไรเงี้ยอีกสามครั้งคือไม่มีอะไร แต่ในสี่ครั้งอ่ะ ถ้าลด ศูนย์จุดห้า ปุ๊บเนี่ย คือมีเรื่อง แล้วก็เป็น crisis ด้วยทุกครั้งเลย แล้วก็เป็นมหา crisis ด้วยไม่ใช่ว่า crisis เล็กๆอย่างตอนแฮมเบอร์เกอร์ นะครับจริงๆแล้วจะนับตอนโควิดก็ได้แต่โควิดอ่ะจริงๆแล้วเขาลดแบบลดตอนทรัมป์ยังไม่ตอนนั้นยังไม่ได้มีการแพร่ของระบาด คือการแพร่ระบาดของโควิดเนี่ยมันช่วงประมาณ ประมาณปีมันประมาณตอนเอ่อกุมภาปีสองพันยี่สิบใช่ไหมครับแต่ตอนปีสองพันสิบเก้าอ่ะ
ค่ะ
FED เริ่มลดดอกเบี้ยละ ศูนย์จุดสอง ห้า ในยุคทำเรื่องของ trade trade war แล้วมันทำให้เศรษฐกิจโลกชะลอ trade FED ก็เลยลดดอกเบี้ย แต่แต่อันเนี้ยผมว่ามัน มันก็พูดยากว่ะ เออเพราะว่าพอไปใกล้ๆที่มันเกิดวิกฤตอ่ะ FED ก็เลยต้องลดดอกเบี้ยแรงมันเป็นการตอกย้ำว่ามีเรื่องไง แต่แต่โดยสรุปแล้วเอาเป็นว่าถ้าลดดอกเบี้ยครั้งแรก ศูนย์จุดห้า ในอดีตก็คือ พัง อืม
และครั้งนี้คาดว่า จะนำไปสู่อะไรคะ จะไปตามเดิมหรือเปล่า
ผมว่ามี มันมันชัดแล้วว่ามันจะเกิด recession เอาตรงๆ ก็ ก็นี่ไงคุณกีตาร์สามเดือนที่แล้วยังคิดว่าจะลดดอกเบี้ยแค่หนึ่งหนึ่งครั้งสามเดือนถัดมาเนี่ย มีการทบทวนตัวเลขการจ้างงาน แล้วปรากฏว่าต้อง revise ถึง แปดแสน ตำแหน่งในปีนี้ นับผิดไม่รู้มึงนับยังไง <laughs> นับผิดไปแปดแสนน่ะ นับผิดไปเดือนละแสนน่ะใช่ไหม แล้วก็ตัวเลขหลายๆอย่างเนี่ย Economic Surprise Index ก็เฮ้ยติดลบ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 แบบเอามือเลยอ่ะ นะครับแล้วอยู่ดีคุณก็จาก ศูนย์จุดสองห้า คุณเปลี่ยนเป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เฮ้ยมัน มัน มันแปลว่ามันมี something แล้วอ่ะเออมันมันมี something เขาเลยต้องรีบลดดอกเบี้ย ก็แปลว่าอย่างน้อยมันก็ต้องมี recession นะครับก็ soft landing เกิดขึ้นแน่ๆแล้วแหละอ่าก็คือชะลอตัวแบบเบาๆเราก็ไม่รู้ว่าจะเป็น hard landing ขนาดไหนเปลี่ยนจาก soft จะเป็น hard เนี่ยเราจะ hard ขนาดไหนต้อง ต้องตามลุ้นกัน แต่เขาลางไม่ดี อืม
แต่ดังนั้นทรงแบบนี้เนี่ย มันไม่ดีกับตลาดละมันไม่ใช่การลดแล้วคือจะทำให้ ตลาดคลายความกังวลต้นทุนทางการเงินจะลดลงบรรยากาศจะดีขึ้นพี่ปิงมองยังไงคะคือลดแล้วมันจะสกัด hard landing ได้ หรือว่าลดแล้วเนี่ยยิ่งน่ากลัวกับตลาดมากกว่าเดิม
ก็ ก็ ลดครั้งนี้อย่างแรกๆเลยผมว่าตลาดหุ้นอเมริกาน่าจะต้องเริ่มถอยลง นะครับแต่คงไม่ได้ถอยทั้งหมด นะครับอ่าอะไรที่แพงก็คงต้องโดนหมดอ่ะ นะครับ อะไรที่แพงๆก็คงต้องถอยนะนะครับ เอ่อมันเป็นเรื่องของ sentiment ละเศรษฐกิจชะลอแต่ว่าในเมื่อเศรษฐกิจชะลอเศรษฐกิจกำลังจะส่งสัญญาณชะลอละ อี พี เอส ก็ต้องชะลอในอนาคตแล้วปรากฏว่าหุ้นคุณมันขึ้นไปดักไว้ล่วงหน้าแล้วไงกับการเติบโตฉะนั้นแล้วคุณต้องถอยลงมานะครับ ทีนี้กลับมาเนี่ยเขาก็จะมองว่าแต่ว่าภายใต้สถานการณ์นี้มันจะมีคนที่ได้ประโยชน์ นะครับ เอ่อเงินมันจะต้องออกจากอเมริกาในฐานะที่แม้ว่าดอกเบี้ยคุณสูงประเทศอื่นดอกเบี้ยมันยังต่ำเนี่ย นะครับแต่ว่าการลงดอกเบี้ยของอเมริกากำลังจะลงด้วยอัตราเร่ง คนอื่นอาจจะลงตามก็จริงแต่จะลงแบบช้าๆแบบเมืองไทยเนี่ยนะครับมันเดาออกไง ว่าแรงกดดันใครจะมากกว่ากันถูกไหมเพราะฉะนั้นแรงกดดันฝั่งอเมริกาจะมากกว่าคนที่ถือ บอนด์ถืออยู่วางอยู่ใน money market ของอเมริกามันมีแต่จะมันมีแต่จะจะจะแย่ลงถูกไหมถ้าเกิดคุณถือบอนด์คุณก็มีแต่จะขาดทุนมากขึ้นคุณถือดอลลาร์คุณก็มีแต่จะ ขาดทุนมากขึ้นอ่ะคือตอนนี้คือมันรู้ว่ามันจะขาดทุนเร็วมากขึ้นเนี่ยมันจะออกแล้วก็ คงไปไปตามแผนคือเขามีคิดกันไว้อยู่แล้วว่า scenario ที่มันลดดอกเบี้ย ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะมันจะนำมาซึ่งเงินออกจาก develop market เข้ามายัง emerging market นี่คือสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นนะ เออเพราะฉะนั้นแล้วเข้ามาใน emerging market เนี่ยเขาจะเล็งไปที่อะไรบ้างก็จะเน้นไปที่ South Asia Southeast Asia จริงๆแล้ว Asia Pacific อ่ะก็คงเข้ามาแหละแต่เขาจะโฟกัสที่หลักๆที่ South Asia กับ Southeast Asia นะครับจริงแล้วฝั่งลาตินก็คงไปแต่เราจะโฟกัสที่เอเชียก่อนแล้วกันนะครับ แล้วไฮไลท์มันมาคืออยู่ที่ Southeast Asia อ่า Southeast Asia ก็อาเซียนบ้านเราเนี่ยแหละนะครับ ถ้าเป็นสมัยสามเดือนก่อนเนี่ย เขาก็คงไม่เข้าไทย เขาก็คงไปอินโดมาเล นะครับฟิลิปปินส์อะไรอย่างเงี้ยเวียดนามนะครับแต่ตอนนี้มันไม่ใช่ไง ที่ไทยเนี่ยสร้างภาพจนได้ดิบได้ดีอย่างที่เราเคยคุยกันหลายครั้ง นะครับว่า คุณต้องทำแบบนี้เขาถึงจะมาแล้วเขาก็มาตอนนี้แล้วเขาก็กำลังจะมา ผมก็คิดว่าในช่วงเวลานี้มันก็เลยจะดีกับค่าเงินบาทกับหุ้นไทยเพียงแต่ว่ามันไม่ใช่วันนี้ ก็ไม่ใช่เมื่อวานกับวันนี้เมื่อวานกับวันนี้มันเป็นวันที่เรียกว่า buy on fact อ่ะก็คือ buy dollar buy dollar ซื้อดอลลาร์ก่อนเพราะมันเก็งมานานละแต่จากเนี้ยคนจะเริ่มเข้าใจละเฮ้ย เดี๋ยวปลายทางไงดอลลาร์ก็ต้องอ่อน เอเชียก็จะกลับมาแข็งเพราะฉะนั้นช่วงวันนี้เนี่ยมันจะเป็นวันที่ค่าเงินบาทค่าเงินในเอเชียมันจะอ่อนก่อนเป็นเรื่องปกติ
ค่ะ
แต่ในระยะถัดไปเดี๋ยวมันจะวกกลับไปแข็ง แล้วก็สอดคล้องกับที่เงินมันก็จะโยกกลับมาในในละแวกภูมิภาคนี้ดันละแวกภูมิภาคนี้ขึ้นไปก่อน ถ้าในอเมริกา ก็ พวกกลุ่มหุ้นที่มัน laggard ก่อนหน้านี้เนี่ยมันก็อาจจะขึ้นมาเช่นพวก utility พวก healthcare พวก consumer staple อย่างเงี้ยก็อาจจะมานะครับอืม
ค่ะ งั้นคือถ้าเราแบ่งเป็นสองเฟสนะคะ ช่วงที่ยังฝุ่นตลบนะคะยังปรับสมดุลอยู่ระหว่างฝั่งอเมริกากับกับฝั่งในเอเชียเนี่ย ตอนนี้เอา position หุ้นอเมริกาก่อน มันจะมีเด้งขึ้นมาช่วงนี้นะคะ ดอลลาร์ก็จะแข็งสั้นๆ ตอนนี้ พี่ปิงแนะนำยังไงกับพอร์ตในฝั่งอเมริกา
ก็ ผมขายไปเมื่อวันจันทร์เมื่อกลุ่มหุ้นใหญ่
ค่ะ
ก็ต้องขายก่อนนะครับขายขายพวก Mag Seven น่ะ นะครับอาจจะถ้าเกิดอาจจะไม่ได้ขาย Microsoft ก็ได้เพิ่งประกาศจะซื้อหุ้นคืนขายปันผลเยอะด้วย นะครับแต่ เราก็ถ้าเราขายเสร็จปุ๊บเราก็โยกไปที่อะไรก็อาจจะโยกไปที่พวก defensive นะพวก utility อ่าพวก เอ่ อ health อ่ะหรือถ้า bet หน่อยก็ bet พลังงานไปเลยช่วงนี้มีเรื่องอีกแล้วเลบานอนนะกับอิสราเอลอย่างเงี้ยครับเพราะเลยถ้าเลบานอนมีเรื่องอิหร่านก็มีความเสี่ยงที่จะเข้าวงมาด้วยเยอะมากนะครับจริงแล้วทุกวันนี้อิหร่านก็เข้าวงมาด้วยบ้างแล้วแหละนะครับ อ่ะเพราะฉะนั้นก็เราก็โยกไปที่ยังกลุ่มอื่นๆในอเมริกาได้มันไม่ถึงขนาดว่าจะพินาศตะทั้งหมด นะครับแต่มันเสี่ยงนะ ย้ำว่าเศรษฐกิจเขามันชัดแล้วแหละว่าเขาจะชะลอนะครับอ่า
ค่ะ
เพราะฉะนั้นฝั่งอเมริกาเราเข้าใจละโยกนะครับส่วนบ้านเรานะครับก็ไม่ต้องห่วงอะไรมากวันนี้มันอาจจะสั่นๆหรือดีไม่ดีอาจจะปรับเพิ่มขึ้นด้วยเพราะว่าเอเชียก็ไม่ได้ลงอะไรเช้าวันนี้ นะครับญี่ปุ่นก็เด้งตามสภาพเพราะว่าเงินเยนมันกลับมาอ่อนอีกแล้วนะครับประเทศอื่นๆเขาก็ บวกบวกลบๆกันนิดหน่อย อ่าเราก็อาจจะติดลบนิดหน่อยแต่สุดท้ายแล้วเดี๋ยวในระยะถัดไปอ่ะธีมเรื่องของเงินโยกจาก develop market เข้ายังพวก emerging market เข้าใน Southeast Asia เนี่ยเดี๋ยวมันจะ บูมขึ้นมานะครับ
มันจะใช้เวลาปรับสมดุลระยะเนี้ยตามสถิติมันนานไหมคะพี่ปิงหลักเดือนหรือว่าหลักไตรมาส
โอ้ยอาทิตย์นึงอาทิตย์นึงก็พอแล้วเดี๋ยวก็เข้ามา
ได้
เดี๋ยวก็เข้ามา คือวันนี้มันเป็นแค่ปฏิกิริยา on fact on fact ไง
ค่ะ
เดี๋ยวพอ on fact กันเสร็จปุ๊บเราก็จะเริ่มเห็นละนะครับสิ่งที่เราต้องเฝ้าก็คือเฝ้าตลาดบอนด์เฝ้าค่าเงินมันก็จะเริ่มเห็นสัญญาณแต่วันนี้มันเป็นเรื่องที่ทุกอย่างกลับขากันก่อนแป๊บเดียว นะครับเดี๋ยวอาทิตย์หน้าก็เห็นแล้วแหละ
ค่ะ
นะครับ